โทรหาเด้อเด้อจำเบอร์โทรน้องได้บ่ น้องจะเฝ้ารออ้ายโทรหาเวลาเลิกงาน มีเรื่องหัวน้ำอยากคุยสองคนเท่านั้น วันก่อนที่เราพบกัน คนหลายน้องเว้าว่าไร เชื่อใจแท้เด้ จึงเทใจพบเรื่อยมาเป็นที่ปรึกษาคอยปรับทุกเวลาวุ่นใจ จากพ่อแม่มาที่พึ่งหนึ่งเดียวคืออายถึงตัวทำงานห่างไกล แต่ใจฮักตามเป็นเงา เมื่อเก่าเวลาเดิมช่วยเติมเสียงให้ได้ยิน เป็นวิตามินสร้างภูมิคุ้มกันความเหงา บ่ได้ฟังเสียง คือจังบ่ได้กินข้าว คิดฮอดบวกกับความเหงา นั่งเฝ้ามือถือคือบ้า โทรหาเด้อเด้อ กดเบอร์ที่ใจเฝ้าจำ มีผู้อยู่นำอย่าได้ทำไปลืมเวลา มีเรื่องอยากถามเก็บไว้นานยามใจอ่อนล้า เอาไว้บัดอายโทรหาคอยปรึกษากันสองคน